จิตอาสาฉือจี้ดำเนินการมอบเงินเยียวยาและผ้าห่ม ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งในอำเภอเมือง อำเภอแม่สาย อำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอเวียงแก่น มากกว่า สองพันสี่ร้อย ครอบครัว บรรเทาความเดือดร้อน ฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่
无论身处何方，大家都能感受到这一份的温暖。
มูลนิธิฉือจี้มูลนิธิ
ในนามของคนเชียงรายก็ต้องขอบพระคุณมากๆ ไม่ใช่ว่าเฉพาะปัจจัยเราได้รับผ้าห่ม ซึ่งผ้าห่มนี้มีความหมายก็ตรงที่ว่าผ้าห่มรีไซเคิลส่งมาจากไต้หวัน
ความรักกับอบอุ่นให้กับด้านค่ะ
เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่จะกลับเข้าไปสู้กับบ้านเรือนที่เสียหายบางคนก็เสียหายไปทั้งหลัง
อันไหนจะทิ้งได้ก็ทิ้งไป ต่อไปนี้ก็เริ่มเลขหนึ่งใหม่
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่มีงานจะทำไม่มีเงินจะ